โอ้
เรื่องของ มันต้องเจอกันแล้วครับ
ซ้ายกับขวา ใครดีใครอยู่
อ่าเป็นมวยสากลไปแล้วครับ เป็นมวยสากลไปแล้วครับ
ต่อยแม่นนะฟ้าพยัคฆ์ต่อยแม่น
ใครลงครับ สุดท้ายใครหล่นโอ้
โอ้โอ้ย
โอ้
แต่
เต็มไม่ลงครับยังไม่ลงครับหนึ่งสองสาม
เลือด
ตัดเอาขาตั้งยิงหมัดซ้าย
ใครหงายครับ
โอ้โหแล้วดูครับโดนไม่เป็นไรครับ
คนที่เป็นโรคหัวใจต้องระวังด้วยนะครับเพราะว่า
อนุญาตอนุญาตให้เอามือปิดตาปิดหน้าได้นะครับ ศอกซ้าย สับไหม สับไม่ถนัดครับ
ยัดไส้ของแปดแสนเล็ก
เอาแล้ว
โอ้
ดุเดือดเข้มข้น
โอ้ไม่กลัวเลยฮะ สมสมราคาสายเลือดทายาท ไอ้หมัดรีโมทจริงๆเลยครับแปดแสนเล็ก
อุ้ยตอนนี้จากหมัดมาเป็นศอกครับเอาดูครับใครจะเห็นแต่สิ้นก่อนกัน
เอา แยกเพื่อหายใจหน่อยครับแยกเพื่อหายใจหน่อย
โอ้โหกลายเป็นคู่เดือดประจำนะครับอ้าวครับจอดยาง ดูครับจะทำอะไรอีก หมัดกับเต็มเต็มหมัดโดน หมัดอีกที่ไม่โดนครับ
โอ้โห
อ้าวครับ คนหนึ่งอัปเปอร์คัตอีกคนหนึ่งหมัดตรง
อุดรกับอุบลครับ
สาบ
ตอนนี้ต่อยสากลอาชีพก่อน
สาบ สาบ
อ่า
สาบ
เขา
สาบ ต่อยหมัดมาครับให้ดีกันอยู่
เอาเปิด
เออ
โอ้โห
ใครดีใครอยู่
อ้าวครับสาบอีกที
ใครลงครับ ใครลง ยางกันฟันกระเด็นไปเลยครับ
ต่อยางกันฟันของใคร
อยู่ไหนล่ะ โน่นนะครับ
อ้าว
ต้องเข้ามุมแล้วครับ ต้องไปเข้ามุมครับทำกฎกติกาและทำความสะอาดเดี๋ยวกลับมาอัดกันใหม่ เลือดกำเดาเลือดกำเดาอ้าว
รอบ สี่สิบ ปีจัดงานวันเสาร์ที่หกกุมภาพันธ์ที่ยะลาครับ
ยกที่สามดวลกันต่อครับหมัดซ้ายกับหมัดขวา ซ้ายของฟ้าพยัคฆ์กางเกงสีแดงขวาของแปดแสนเล็กกางเกงสีน้ำเงิน
หัวใจ หัวใจของใครครับเพชรกว่า ใครที่เพชรกว่าครับมาเลยครับ
โอ้โหกลายเป็นมวยสากลไปแล้วครับ
ไม่ต้องยั้งครับ
อ่าโดนหมัดแล้วทีนี้แลกหมัดแล้วมาโดนเข่าต่อ
โอ้โห กลายเป็นคู่ที่สร้างความร้อนแรงครับใครจะเหลือเยอะกว่าครับมันลุ้นครับ
ต้อง เรียกว่าร้อนแรงตั้งแต่ต้นปีเลยครับ
นะครับดูครับเสียบสับโดน
โดนแล้วครับซ้าย
แตกแล้วครับที
แตกไปแล้วครับ
แตกแล้ว ฟ้าพยัคฆ์นั้นแตกแล้วครับกลางหน้าผากเลย
ได้เวลาแปดแสนเล็กเอาคืนบ้างแล้วครับ หลังจากที่แปดแสนเล็กนั้นได้เลือดที่จมูกก่อน แตกหน้าผาก
โอ
แตกที่หน้าผาก้ฟ้าพยับ
ละเลงเลือดแล้วครับ
นี่ครับ
นี่ฮะ
มาเลยครับแอนนาซินก่อนแล้วครับฟ้าพยับเอาดันเสียบ
ดูเดือดเลือดพล่านแล้วตอนนี้ โอ้โหขวา
แม่
ขวาของแปดแสนเล็ก
ฟิตไม่ถึงนี่เป็นลมแน่นอนครับ ฟิตไม่ถึงเป็นลมแน่นอน
เล่นหมัดก่อนตอนนี้แปดแสนเล็กหันมาเล่นเข่า
นี่แค่ยกที่สาม ฝั่งกองเชียร์ ฟ้าพยับนะครับ ต่อยห้วยโป่ง
โอ
โดนแล้วครับโดนแล้วครับ
้
โดนแล้วครับ ฟ้าพยับ ตอนนี้ฟ้าระยิบระยับแล้วครับ
อ้าววงในเข่าของแปดแสนเล็กตีเข่าโอ้ดอกนี้แรงครับ โอ้โหเข่าขวา และตอนนี้แปดแสนเล็กก็เน้นเข่าแล้วครับ
อยู่ที่จะปราณีหรือเปล่าครับ
จับตีเข่าซ้าย
แปดแสนเล็กจะปราณีหรือเปล่าครับ ไม่ปราณีครับไม่ปราณีครับ
โอ้โหนี่ครับ
ทีมงานดีใจนะครับมาแล้วครับแปดแสนเล็กอาวุธนั้นหลากหลายกว่า
โอ้โห ดูเลยครับ
นะครับแต่ว่าไม่แน่ครับมวยไทยเจ็ดสีอย่าประมาทครับ
อีกสองยกครับแต่ว่ายกนี้สภาพของฟ้าพยับนั้นเหลือทนแล้วครับ
เลือดไหลเป็นทางเลยครับกลางเศษหน้าเลยฮะ วงในนี่เห็นเลยว่าแปดแสนเล็กนี่ตีได้ดีตลอด
ยังไม่หยุดครับ เอาแล้วครับ ได้เวลาให้น้ำและฉีกทุกความมันมวยทีวีด้วยการเปิดตัวของแปดแสนเล็กแล้วครับ
พืชผลวันที่สิบหกกุมภาพันธ์นี้ครับฉลองเทศกาลประจำปีวัดดาวัดดอนหมูครับไปชมกันนะครับสิบหกกุมภาพันธ์นี้ สนามมวยวัดบ้านดอนหมูตะการพืชผลอุบลราชธานีครับ
ยกสี่ ได้เลือดทั้งคู่แล้วนะครับ ยกสองนั้นแปดแสนเล็กเลือดกำเดาทะลักยกสามฟ้าพยับแตก อัดกันต่อครับ หัวใจเพชรทั้งคู่ ทั้ง อุดรและอุบล
อ่า
วัดกันต่อเลยครับด้วยฝีมือและหัวใจ และพลัง
ประมาทไม่ได้ทั้งคู่แล้วครับ โอ้จางศอกแล้วแปดแสนศอก
ไม่ยอม
ศอกอย่างเดียว
ไม่ใช้เข่าเลยครับ เอาศอกอัดฟ้าพยับอย่างเดียวครับโดยไม่โต้ด้วยเข่า แผลแต่ที่บริเวณกลางหน้าผากนะครับเลือดจะเข้าตาได้
ดูครับ แกเน้นศอกพอเผลอศอกข้างบนก็เอาในข้างล่างครับเข่าเติมเข้าไป
ก็ เหมือนเจตนาจะเปิดแผลให้กว้างนะครับแล้วเลือดจะเข้าตาครับเอาอีกแล้วครับ ต้องก้มหลบแล้วครับต้องเอาหน้าซุก ไม่งั้นโดนสับอีก ในได้ครับในเริ่มจะตีได้โอ้โดนสวนครับ
ลูก
โดนลูกหนัก
วันนี้แกร่งแกร่งจริงๆครับแปดแสนเล็กต้องยอมรับครับ
ตี ซ้อมอยู่ที่ค่ายราชานนท์ครับมีวิชัยราชานนท์สนับสนุน เอาใน
โอ้มาครับเพลงข่าวเริ่มจะมีครับนี่ครับวิชัยราชานนท์
ก็วิชัย วิชัยเหนื่อยกว่านักมวยครับข้างล่าง ช่วงหลังนั้นราชานนท์หายหน้าหายตาไปนะครับ เพิ่งจะกลับเข้ามา
ก็เน้นครับทางด้านแปดแสนเล็ก
เอาครับดูครับ โอ้ยโยนเข่าครับหมัดมาครับ
โอ้โห
ดูครับ
ตั้งแต่
สับศอกอีกแล้วครับโอ้โหต้องรวบ
ฟ้าพยับก็พยายามจะหลบนะครับเพื่อไม่ให้แผลเก่านั้นโดนใหม่
แปด
อาครับดันเสียบสวยครับอาครับดันตี
โอ้
ทำท่าจะได้เหมือนกันครับแต่ว่าต้องดูครับกำลังเป็นยังไง
แปดแสนแล้วนี่ชนไม่หยุดเลยฮะ
เวลาที่ผ่านไป ทำให้ฟ้าพยับนั้นค่อยๆฟื้นนะครับ ค่อยๆฟื้นขึ้นมาอ้าวไปหันหลัง
โอ้ งานร้อยเอ็ดครับวันที่สิบสามกุมภาพันธ์นี้มีมวยให้ชมครับสนามมวยชั่วคราวหน้าที่ว่าการอำเภอจตุจตุพักษ์พิมานร้อยเอ็ดครับ
ฟื้นแล้วนะครับฟ้าพยับ
โอ้โห
ฟื้นแล้วแต่ว่าจะโดนอะไรอีกหรือไม่ต้องดูกันต่อ
โอ้คารวะฮ่องเต้นะเข่าสุดเลย ยิ่งชกยิ่งแกร่งครับแปดแสนเล็ก
แล้วดูครับเดินเข้าไปครับต่อยหมัดโดนอีกแล้วครับเดินเข้าไปโดนตอนนี้
ก็ต้องชมนะครับ
ฟ้าพยับ
ต้องชมฟ้าพยับว่า โดนหนักขนาดนี้แล้วหัวใจยังสู้อยู่ครับ
แม่พลังกำปั้นของฟ้าพยับครับวันนี้ โดนแล้วไม่เป็นไรครับเอาครับจ่อยางจ่อยางทำท่าสะดุ้งครับ จ่อยางอีกแล้วครับ
โดยปกติครับแล้วก็แปดแสนเล็กราชันนนท์นะครับ เปิด
บัก แปดแสนเล็กครับ
เป็นน้องแท้ๆนะครับพ่อมาพ่อมาให้กำลังใจ
บัก
ของลุมพินีในยุค
วันนี้ต่อเขาหนึ่งปอนด์
มาแล้วครับเพื่อความ แล้วก่อน
ครับก็ความดุเดือดเร้าใจในแล้วก็ทั้งปีผู้ที่ถือว่าเป็นสุดยอด
ชัดชัด
ควายทองยิมซิด
เป็นอีสานเป็นอีสานต่ออีสานอีกแล้วนะครับ
เออน้ำยืนอุบล
แล้วกับมวยจาก
หนองหาน
ดินแดนบังบังไฟล้านขึ้นอีกแล้วครับ
เอาแล้วโอ้โหหมัดซ้ายหมัดฟ้าพยับนี่เก่งแน่นครับ
โอ้โห
ชิงต่อยก่อนเลย
หนึ่งสองสามเลยครับ
เป็นมวยที่ว่ากันว่าสายเลือดที่โอ้ยเนี่ยครับแข้งขวาซ้ายครับเกือบไป
ความค่ายใหญ่เหมือนกันครับค่ายราชา
อีกคราวที่แล้วนั้น
โอ้
ซีดเลยครับแฟนพันธุ์ก็ซีดไปด้วย
โดนแล้วแกว่งไปแกว่งมาครับแต่ว่าพอช่วงปลายๆครับ
โอ้
ทนได้ไปปลายก็ขอ
ท่านที่เป็นโรคหัวใจก็ต้องระวังด้วยนะครับ
ครับ สองมีไว้ นักชกที่ลงทุน
อ้าวครับตอนนี้มาแล้วครับ
โอ้
โชว์หมัดเพลงหมัดต้นแล้วครับแปดแสนเล็ก รายการวันที่ห้าเมษายนครับศึกเกียรติเพชรเดี๋ยวเรียนให้ทราบครับยิ่งใหญ่ในรอบหลายปีของวงการมวยครับ
ครับ ก็มีอะไรดีๆรวมอยู่ที่วันที่ห้าเยอะมากครับเดี๋ยวเราค่อยว่ากันเราชมกันก่อนยกที่สอง
เอาครับ
โอ้เดือดแล้วครับคู่นี้
โอ้โหสับครับปักลูกทอยลงไปครับ
อืม
ตั้งศอกตรงๆแล้วอัดลงไปนะครับ
โอ้อาครับแข้งซ้ายแลกกับ แข้งขวาครับกับหมัดซ้ายดูครับเจาะยางก่อน
อ่า
ดุเดือดไม่ดุเดือดครับ
อ่าเป็นผู้พิชิตความเจ็บปวดทั้งสองคนแล้วครับ
อาจจะพูดภาษาบ้านๆก็เคี่ยวเจอเคี่ยวแล้วครับคู่นี้
โอ้ไม่น่าเชื่อครับอายุสิบเก้าปีเท่ากันนะครับมวยคู่นี้
ดูครับฟ้าพยับหมัดซ้ายนี่ยังไม่ปล่อยเลยครับหมัดเด็ดของฟ้าพยับยังไม่ปล่อย หาช่องยังไม่เจอ แปดแสนแล้วนี่ชิงต่อยทุกครั้งเลย
ก็ออกได้เร็วกว่าครับอาวุธ ที่เรียกว่า speed ของอาวุธนั้นเร็วกว่าอ้าวนี่ครับแข้งขวา
สายเลือดดีครับแปดแสนเล็ก
โอ้มาแล้วครับแข้งซ้ายของฟ้าพยับ โอ้ยมาครับสองดอก
โอ้โหหมัดขวามาครับ
อุ้ยสับ
ศอกโอ้โห
โอ
อาวุธน่ากลัวมากครับ
้
เอาละสับ ต่อยสับสับ
โอ้โหดูครับแม่อาวุธของเขาครับ แต่ว่าฟ้าพยับยังเฉยๆครับ โดนไปก็ยังทนได้
คู่นี้ชกเสร็จก็ต้องก็ต้องเช็คประสาทด้วยนะ
แม่ต้องโอ้ศอกนี่ต้องระวังนะครับ ไม่บังไม่กันนั้น
โอ้
โดนเปลือกตาโดน
เป้าเดียวเป้าเป้าบนอย่างเดียวเลยคู่นี้โอ้หมัดซ้ายไปแล้วครับต่อยแล้วครับ
คนละชุดไหม คนละชุดไหม เอ้าขวาขวา เอาเลยครับ ท่านที่เป็นโรคหัวใจ อนุญาตให้ใช้นิ้วปิดตาได้ครับ
ดูครับพวกเล่นไม่ค่อยบังเลยฮะ ออกออกอะไรก็โดนเลยนะคุณธนกร
โอ้ยเอาครับปักไปอีกแล้วครับไม่ใช่ฤาษีบทยาครับแต่ว่าปักลงไปเฉยๆ
แต่แสนเล็ก โอ้โหกล้าจริงๆครับ
โอ้เอาครับยังครับ
วันนี้ต้องชกให้ชกให้ถูกใจคุณพ่อนะ โอ้ไม่เอาครับไม่ซ้ำไม่เอาเปรียบคู่ต่อสู้ยอดเยี่ยมครับน้ำใจนักกีฬา
โอ
ถือ้ว่าเป็นสุภาพบุรุษครับเป็นสุภาพบุรุษ
ต้องชม ต้องชมครับลูกนี้ครับมาครับมาครับสู้กันแบบใสสะอาดดีกว่ามีเสน่ห์มากกว่าครับ นี่คือมวยไทยเสียบครับมาแล้วครับอ้าวครับขวากับซ้าย
จะนั่งในดวงใจของแฟนมวยเจ็ดสีได้ก็ต้องแฟร์ทุกอย่างครับโดยเฉพาะน้ำใจนักกีฬานั้นต้องยอดเยี่ยมครับ
ถ้า ปล่อยได้อย่างนี้ก็ติดตาแล้วครับ ได้อย่างนี้ก็ติดตาแล้วครับ อ่าแล้วครับพักให้น้ำครับ
จันฉายพลกฤษเจอกับหยกเพชรวันฉลองเจออินทรีขาววันเฉลิมกับธงชัยเพชรทวีกับธนนชัยยอดทองไทยกับฤทธิเดช
ตามกันต่อครับยกสาม
ห้ามกระพริบตาแล้วครับยกนี้ ยกที่สามแล้ว
ใครจะสุดยอดกว่าครับ
แปดแสนเล็กกับฟ้าพยับครับคู่เดือดมาแล้วรอบหนึ่ง
ร้อยยี่สิบเก้ากับร้อยสามสิบ
โอ้ชกกันยังก็โกรธข้ามปีกันเลยนะ
โอ้ศอกครับ ดูครับหมัดไม่โดน แม้แต่ว่ายังไม่โชว์เพลงเข่าครับ โอ้สับครับ
ฟ้าพยับนั้น
ใครดีใครอยู่ครับ
ฟ้าพยับนั้นสงสัยนะครับว่าแพ้ได้ยังไงครับคราวที่แล้ว
โอ้
ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ
โอ้ศอกซ้ายเต็มคางครับ
เรียบร้อย
นับไม่ไม่ต้องนับถึงสิบแล้วครับ
เรียบร้อยครับ
ก็เป็นการชนะแบบที
โอ้โห
เค โอฮะนับไม่ถึงสิบครับ
ขอเสียงข้างล่างด้วยครับ
เด็ดขาดเลยครับ โอ้โดนศอกครับไม่ทันระวังครับศอกซ้ายงัดเข้าไปเปรี้ยงเดียวจบครับ
ขอข้างล่างนะครับเสียง เทคนิคมีภาพช้าไหมครับขอชมหน่อย
โอ
เด็ดขาดไป้เลยครับ ไม่ต้องสงสัยกันให้จบไปเลยครับดูภาพช้านะครับ ก็วัดดวงกันนะครับโอ้แต่ว่าสุดท้ายฟ้าพยับโดนจังกว่าครับ ดูนะครับ โอ้โห ซ้ายเต็มๆเลยครับลูกนี้
โอ้ตั้งใจศอกเลยครับดูครับง้างแล้วก็โชะครับ
มวยขวานะครับ แปดแสนเล็กแต่สับด้วยซ้ายครับ โอ้โห ชนะอีกครั้งครับรางวัล